ปลาขาว
พอเดี๋ยวมดผมได้ไป ไปภาคดีอยู่นะลืมลืมบอกเลย
เยอะมากเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาปลดปลาด้วยกัน
นี่ให้ตรงนี้
ปลดห้อยนี่เอาเชือกมาห้อยนี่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 มันตัวเล็ก อันนี้ด่างสามเส้น
ทำไม่ได้ก็ทำนั่น
สามเซนปลาขาวจ้าดูเด็
ทำอะไรได้ ทอดมัน
เยอะมากเลยหางแดงสวยมากเลยดูดิ
เนี่ยปลา
นี่นี่ปลาปลา
น้ำชีน้ำมูลเนี่ย
นี่ปลาเนี่ยเดี๋ยวปิ้ง ปลาตอง
อันนี้ปลาตองธรรมดาปลาตอง
ปลาตองถ้ามันหลายตัวก็ลาบได้อยู่เนาะ หางแดงสวยมากเลยดูดิ
เนี่ยปลา
นี่นี่ปลาปลา
น้ำชีน้ำมูลเนี่ย
นี่ปลาอีไทยไหม
อันนี้มีอันนี้ปลานี่มี
อืมเนี่ยปิ้งอร่อย
อืมแต่อันนี้ไม่ค่อยมีเนี่ย
อันนี้ตะเพียนเนี่ย
อันนี้มี
นี่ตะเพียน
โอ้ยมาแล้วของหวาน
เอาเชือกมาห้อยก่อน เยอะมากเลยจะปลดหมดไหม <laughs> เดี๋ยวอันนี้สามเซนแต่สี่เซนปลาขาว
พอเดี๋ยวมดผมได้ไป ไปภาคดีอยู่นะลืมลืมบอกเลย
เยอะมากเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาปลดปลาด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวปิ้ง ปลาตอง
อันนี้ปลาตองธรรมดาปลาตอง
ปลาตองถ้ามันหลายตัวก็ลาบได้อยู่เนาะ ขาวอยู่เพื่อนๆเห็นไหม มีปลาอยู่โอ้เซนเหรอ นึกว่านึกว่าสามอ๋อสามเซนเจ้าไว้ทางโน้น ไม่ใช่ดางหลุดเหรอนั่นน่ะ อ่านอยู่ขาวเต็มอยู่พี่เพื่อนเอ้ยพูดน่ะ หลายอยู่เด้อ โอ้โหทางโน้นก็ขาว ปลาขาว
พอเดี๋ยวมดผมได้ไป ไปภาคดีอยู่นะลืมลืมบอกเลย
เยอะมากเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาปลดปลาด้วยกันอ๋อยายทิพย์ได้จะหาหกตัวอย่างที่เฮ็ดลาบอยู่ เอามาห้อยหาเชือกมาห้อยพ่อ
หาเชือกไปหาที่ห้อยก่อน
ดินดุกดิกดุกดิกอยู่เด้อ โอ้
ต้นประตาน
เยอะมากเลย
น้ำมันไม่มีรถน้ำมันหมด
ไทยไหม
อันนี้มีอันนี้ปลานี่มี
อืมเนี่ยปิ้งอร่อย
อืมแต่อันนี้ไม่ค่อยมีเนี่ย
อันนี้ตะเพียนเนี่ย
อันนี้มี
นี่ตะเพียน
ต้นประตาน
เยอะมากเลย
น้ำมันไม่มีรถน้ำมันหมด โอ้ยมาแล้วของหวาน
เอาเชือกมาห้อยก่อน เยอะมากเลยจะปลดหมดไหม <laughs> เดี๋ยวดิอันนี้สามเซนแต่สี่เซนเหรอ นึกว่านึกว่าสามอ๋อสามเซนเจ้าไว้ทางโน้น ไม่ใช่ดางหลุดเหรอนั่นน่ะ เซนเหรอ นึกว่านึกว่าสามอ๋อสามเซนเจ้าไว้ทางโน้น ไม่ใช่ดางหลุดเหรอนั่นน่ะ อ๋อยายทิพย์ได้จะหาหกตัวอยากสิเฮ็ดลาบอยู่ เอามาห้อยหาเชือกมาห้อยพ่อ
หาเชือกไปหาที่ห้อยก่อน มีมีแต่ปั๊มแต่มีน้ำมันโอ้ยอยากอายคน
จ้า
เราจะมาบอกเขาไปดับที่
นี่
ฮะ
ไฟมาได้หรอ
เดี๋ยว
ไฟดับ
โอ้ยปลาตอง
ไฟดับ
พอหลาบบ่เนาะเนาะ
นี่มึงเยอะซะแน่นี่เอา
พอหลาบบ่เนาะมันตัวเล็ก อันนี้ด่างสามเส้น
ทำไม่ได้ก็ทำนั่น
สามเซนปลาขาวจ้า ดูเด็
ทำอะไรได้
อะไร
ทอดมัน
เยอะมากเลย ดินดุกดิกดุกดิกอยู่เด้อ โอ้ มา ทำไมอ่ะ ยังไม่ตายใช่ไหม
ไฟดับ
โอ้ยปลาตอง
ไฟดับ
พอหลาบบ่เนาะเนาะ
นี่มึงเยอะซะแน่นี่
พอหลาบบ่เนาะ
มีมีแต่ปั๊มแต่มีน้ำมันโอ้ยอยากอายคน
จ้า
เราจะมาบอกเขาไฟดับที่
ฮะ
ไฟมาได้หรอ
ทำไมอ่ะ ยังไม่ตายใช่ไหม ปลาขาว ปลาขาว อันนี้ปลาขาวอะไร
ไฟดับ
โอ้ยปลาตอง
ไฟดับ
พอหลาบบ่เนาะเนาะ
นี่มึงเยอะซะแน่นี่
พอหลาบบ่เนาะ
มีมีแต่ปั๊มแต่มีน้ำมันโอ้ยอยากอายคน
จ้า
เราจะมาบอกเขาไฟดับที่
ฮะ
ไฟมาได้หรอ
ชนประทาน
เยอะมากเลย
น้ำมันไม่มีรถน้ำมันหมด
มันจะหลุดเด้อดังน้อยๆอ่ะ
มีมีแต่ปั๊มแต่มีน้ำมันโอ้ยอยากอายคน
จ้า
เราจะมาบอกเขาไฟดับที่
ฮะ
ไฟมาได้หรอ เพียงใช่
เนี่ยเดี๋ยวปิ้ง ปลาตอง
อันนี้ปลาตองธรรมดาปลาตอง
ปลาตองถ้ามันหลายตัวก็ลาบได้อยู่เนาะ อ่านอยู่ขาวเต็มอยู่พี่เพื่อนเอ้ยพุ่นอ่ะ หลายอยู่เด้อ โอ้โหทางโน้นก็ขาว
เพียงใช่มันตัวนู้น
เนี่ยเดี๋ยวปิ้ง ปลาตอง
อันนี้ปลาตองธรรมดาปลาตอง
ปลาตองถ้ามันหลายตัวก็ลาบได้อยู่เนาะ มันตัวเล็ก อันนี้ด่างสามเส้น
ทำไม่ได้ก็ทำนั่น
สามเซนปลาขาวจ้า
ไอ้นี่ก็ทำอะไรนะไอ้
ดูเด็
อะไรกี่โมงคืนนี้
ไอ้ทอดมันอ่ะ
เยอะมากเลย
โอ้ยมาแล้วของหวาน
เอาเชือกมาห้อยก่อน เยอะมากเลยจะปลดหมดไหม <laughs> ดูดิอันนี้สามเซนแต่สี่เซน
โอ้ยมาแล้วของหวาน
เอาเชือกมาห้อยก่อน เยอะมากเลยจะปลดหมดไหม <laughs> ดูดิอันนี้สามเซนแต่สี่เซนปลาขาว
พอจะมด
ผมได้ไป ไปภาคดีลืมลืมบอกลุงไป
เยอะมากเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาปลดปลาด้วยกัน ดินดุกดิกดุกดิกอยู่เด้อ โอ้ ทำไมอ่ะ ยังไม่ตายใช่ไหม ไทยไหม
อันนี้มีอันนี้ปลานี่มี
อืมเนี่ยปิ้งอร่อย
อืมแต่อันนี้ไม่ค่อยมีเนี่ยเนี่ย
อันนี้ตะเพียนเนี่ย
อันนี้มี
นี่ตะเพียนอันอยู่ขาวเต็มอยู่พี่เพื่อนเอ้ยพุ่นอ่ะ
ยัง
หลายอยู่เด้อ โอ้โหทางโน้นก็ขาว
โอ้ยมาแล้วของหวาน
เอาเชือกมาห้อยก่อน เยอะมากเลยจะปลดหมดไหม <laughs> ดูดิอันนี้สามเซนแต่สี่เซนอ๋อยายทิพย์ได้จะหาหกตัวอยากสิเฮ็ดลาบอยู่ เอามาห้อยหาเชือกมาห้อยพ่อ
หาเชือกไปหาที่ห้อยก่อน
เดี๋ยว
ไฟดับ
โอ้ยปลาตอง
ไฟดับ
พอลาบบ่เนาะเนาะ
นี่มึงเยอะซะแน่นี่เอา
พอลาบบ่เนาะ ทำไมอ่ะ ยังไม่ตายใช่ไหม
เพียงใช่มันตัวนู้น
เนี่ยเดี๋ยวปิ้ง ปลาตอง
อันนี้ปลาตองธรรมดาปลาตอง
ปลาตองถ้ามันหลายตัวก็ลาบได้อยู่เนาะ ปลาขาว
พอจะมด
ผมได้ไป ไปภาคดีลืมลืมบอกลุงไป
เยอะมากเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาปลดปลาด้วยกันเนี่ยหางแดงอ่ะสวยมากเลยดูดิ
เนี่ยปลาน้ำเองอ่ะมันมันปลาน้ำชีน้ำมูลเนี่ยไป
นี่นี่ปลาปลา นี่ปลา ดินดุกดิกดุกดิกอยู่เด้อ โอ้ หางแดงอ่ะสวยมากเลยดูดิ
เนี่ยปลาหางแดงอ่ะมันมันปลาน้ำชีน้ำมูลเนี่ยไป
นี่มีปลาปลา นี่ปลา ทำไมอ่ะ ยังไม่ตายใช่ไหม
มีมีแต่ปั๊มแต่มีน้ำมันโอ้ยอายคนเดียว
จ้า
เขาเติมน้ำมันบอกเขาไปดับพี่
นี่
ฮะ
ไปมาแล้วเหรอ
อ๋อยายทิพย์ได้จะหาหกตัวอย่างที่เฮ็ดลาบอยู่ เอามาห้อยหาเชือกมาห้อยพ่อ
หาเชือกไปหาที่ห้อยก่อน
มา
มีมีแต่ปั๊มแต่มีน้ำมันโอ้ยอายคนเดียว
จ้า
เขาเติมน้ำมันบอกเขาไปดับพี่
นี่
ฮะ
ไปมาแล้วเหรอ
นี่ห้อยตรงนี้
โปะห้อยนี่ เอาเชือกมาห้อยนี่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 